กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สายทานซาวด์ channel ครับผม นะครับก็ขอสวัสดีครับ FC ในท่านผู้ชมที่ชมในช่องสายทานซาวด์ channel นะครับผม วันนี้ก็ จะมาวัดนะฮะ วัดกำลังหม้อแปลงนะครับผมสวิทชิ่งนะครับมี FC ท่าน หนึ่งนะครับขอมาว่า ว่าสอบถามมาว่าสวิทชิ่งนะครับกี่โวลต์นะฮะผมก็ลืมนะลืมวัดนะครับก่อนที่จะวัดกำลังวัตต์ก็ลืมนะผม ก็ลืมวัด กำลังของสวิทชิ่งนะว่าสวิทชิ่งที่ ทำการ นะ วัดกำลังวัตต์ของ power amp นะฮะกี่โวลต์นะเดี๋ยวผมก็จะทำการวัดนะฮะผม จะทำการวัดนะฮะสวิทชิ่งนะเดี๋ยวผมด้านหลังมาให้นะฮะเนี่ยสวิทชิ่งกี่โวลต์นะฮะ เราไปฟรีก็ได้ถามกันว่า นะกี่โวลต์นะ แบบนี้นะผม ครับผมก็นะฮะ กลับด้านนะฮะด้านหลังมานะฮะผม ด้านหลังมาแล้วก็ ทำการนะฮะ เสียบมิเตอร์แล้วนะผม เสียบมิเตอร์เข้าคลิป ด้านบวกนะฮะ ด้านบวกมิเตอร์ผมแล้วลิฟ ปลั๊กผมก็เสียบแล้วนะครับลอง นะครับ เปิดสวิตช์วัดดูนะฮะ นะ95นะ85 โวลต์นะผม 85.8 นะ นะสวิตชิ่งได้เท่านี้นะผม 86 นะก็ขึ้นอยู่กับไฟด้วยผมนี่เห็นไหมฮะ ก็ขึ้นเลยกับไฟมาค่อยมาแรงนะตามหลัก เขาก็บอกว่า ไม่เกิน 95 นะฮะ ถ้าเกินก็ นะประมาณนี้แหละ85 86 นะฮะ พูดถึงนะฮะสำหรับ FC ที่ นะฮะ ได้สอบถามผมมานะผมก็ลืมวัดให้ นะฮะให้ชมนะฮะครั้งก่อนนะฮะ สำหรับสวิตชิ่งนะครับผม ของเจ้านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะเดี๋ยวผมก็ จะปักลิงก์นะฮะ ในชมหน้าของสวิตชิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะปักลิงก์นะฮะ นะ แต่ตัวนี้ เราซื้อเพิ่มเองนะฮะสำหรับคาปา 10,000ไมโครนะฮะ100 โวลต์นะฮะ สำหรับเขามาแค่ 4,000 ประมาณ 4,500 4,500 ไมโคร 2 ลูกเองนะฮะที่เขาเข้ามาให้เรานะแต่เราต้อง ทำการ นะครับเปลี่ยนตัวนี้นะคาปานะเพราะผมลงแท่น 2U นะฮะ3 นิ้วนะสูง 3 นิ้วนะ แท่นนะถ้าเราลงแท่น 1U ก็ใช้ตัวเดิมนะก็ประหยัดต้นทุนลงไปอีกฮะ แต่เราก็สามารถที่จะ 4,500 ไมโครเพิ่ม แล้วก็ใช้ชุดนะฮะ ใช้ชุด ขนานคาปาเพิ่มอีกก็ได้ฮะแล้วก็ ทำการลิงก์ นะสายมาใส่ นะได้เหมือนกันแต่ผม นะ ใช้แท่น3 นิ้วนะ ใช้แท่น3 นิ้วนะครับผมก็เลยซื้อ คาปา นะ10,000ไมโคร100 โวลต์ลง2 ลูกนะฮะที่เขาให้มาแค่ ประมาณ 4,500 นะฮะครึ่งหนึ่งนะฮะถ้าลูกขนาดนี้ เนี่ยลูกแบนๆนะ บ่ได้ผมก็ เป็น TR07 นะ TR07 เนี่ยไฟเลี้ยงก็ ไม่เกิน 95 นะฮะ TR07 นะฮะ2 ชั้นนะ ประมาณนั้นฮะขนาด ทรานซิสเตอร์ 6 คู่ 6 คู่นะฮะลงท่อเดียวกันลงซิงค์เดียวกันนะฮะซิงค์หน้าเรียบเดียวกันแล้วก็แบ่ง นะฮะ แยก EE กับ ขา B นะฮะ ของใครของมันนะแต่ไฟนี้ใช้รวมกันนะบวกลบ ใช้รวมกันนะ นี่ก็ประมาณนี้ครับผม FC ที่ได้สอบถามว่าสำหรับไฟสวิทชิ่งเนี่ย เท่าไหร่นะครับวัดเรียบร้อยนะฮะ 85 85.8 85 86 นะฮะ นะครับผมก็ลืมนะครั้งก่อนนะฮะอันนี้ก็ ขอจบคลิปนะฮะสำหรับ สวิทชิ่ง 15 แอมป์นะ ไฟ ได้ 85 86 ประมาณนี้แหละครับผมก็ขึ้นอยู่กับขาเข้าของไฟเราด้วยนะฮะ ไม่เกิน 85 ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ผมก็ขอจบนะฮะในการทำคลิป ไว้ แค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องผมนะครับสายทานซาวด์ channel ครับขอบคุณครับที่กดติดตามนะครับผม สนใจอุปกรณ์ประกอบ Power Amp ติดต่อ ร้าน GM บ้านหม้อนะครับ